สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุกูสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองแสง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ครับพ่อดำรงครับเมื่อนี้เพิ่นจะมาฝากจากโตจากโคมเดี๋ยวขอไปสอบถามพ่อดำรงกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมพ่อดำรงบ้านหนองแสงนี่แหละครับ
ไม่ได้พ่อกันโดนแล้วเนาะครับ
เออบ่ได้พ่อกันโดนแล้ว
มื้อนี้เฮามาจากตัวครับมื้อนี้
เมื่อเนี่ยมาสองตัว
สองตัว
ที่จริงกับตัวนึงอยู่ครอบคนละ
อ๋อครับ
กันเลยมาสองตัวแม่ลูก
ครับเอามาสองตัวแม่ลูกก็เนาะ
ครับครับ
ตัวตัวนี้เป็นหมู่เพิ่นออกมาแม่นบ่
เพิ่นออกมา
เป็น นะครับมาเริ่มแม่นี่แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
มีซื้ออยู่ครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์
ซื้อวางไดเนาะ แม่เพิ่มทรัพย์เนาะ
ครับ
แม่เพิ่มทรัพย์นี่เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
เพชรอุดรสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นเป็นหัวฟอนล่ำบ่ครับนี่
ครับหูฟันล่ำ
อ๋อครับ
หูฟันล่ำ
ฟอนล่ำครับพี่น้องเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
อืม เจ้าเนี่ย
หลังใหญ่
ยังไง
หลังเปีครับพี่น้องความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
ก็ประมาณร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบสามนี่แหละครับ
อ๋อร้อยสามสิบสองสามสิบสาม
ครับ
ประกันขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
บ่
หางบ่ดอกครับพี่น้องครับ
ต้องก็ใกล้สิคลอดแล้วเด้อนี่
อ๋อ
มันเหลืออีกจักเดือนบ่ล่ะ
อันท้องกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
อัน อิหยังก็ เออเบิ่มเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านเนาะมีเอกสารมีใบมีหลอดเนาะ
เบิ่มพันล้าน ครับ
ครับ
อืมเอกสาร
ก็เอา ครับมาเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ
เบิ่มพันล้าน
นี่ก็เบิ่มพันล้านครับพี่น้อง
เบิ่มพันล้าน
ครับเบิ่มพันล้านครับนี่ครับ
ใกล้คลอดแล้ว
อ่าผสมกับเบิ่มพันล้านครับ พอเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง นี่กระหลอดนะครับอ่าเพิ่นก็ผสมตั้งแต่วันที่ อ่ายี่สิบเจ็ดสิงหาหกสี่ กำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่สิบกรกฎาคมหกห้า ได้แล้วสิบ เดือนแล้วครับพี่น้องได้สิบเดือนอีกอ่าเดือนกว่าๆก็ออกเนาะครับเดือนกว่าๆก็ออกแล้วครับพี่น้องครับมาเอาไปกินน่องกันครับพี่น้องซื้อสองได้สามครับ
เออซื้อสองไปสาม
ซื้อสองได้สามครับแม่นี่
อืม
เบิ้งนะครับเบิ้งตะ ด้านหน้าเพิ่นก่อนครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ครับพี่น้อง
เออ
ตาแต้มครับ
เออ
ตาแต้มดีครับพี่น้องเขา
แอมดี
เปิดดีครับพี่น้องเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถึงน่องขาวครับพี่น้องครับเบิ้ง เล็บแข้งเล็บขาดีครับโอ้ตาแต้มดีครับแม่นี่ทรงลูกดีเนาะ
ครับ
ครับเบิ่ง อ่าลูกเพิ่นเป็นลูกสายพันธุ์ใดครับนี่
ของ พอสุโม่พอสุโม่
อ๋อพอซูโม่เป็นตัวแม่บ่ครับนี่
เป็นตัวแม่
ได้จักเดือนแล้วครับแม่ลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวมันสิบ่ ได้ปีแล้วบ่
ได้ปี
มันออกนมแล้วแม่
อ๋อได้ปีแล้วเนาะ
เออออกนมแล้วจนได้น้องแล้ว
อ๋อครับ อ๋อหล่นเพิ่นเป็น ลูกที่ใดครับลูกสาวตัวแม่
ก็สิเป็นตัวแรกอะ
เป็นตัวแรกเนาะ
ตัวแรกคือสิเป็นตัว
เป็นตัวแรกครับพี่น้องโอ้งามครับเบิ่งตาแต้มดีครับ
ตัวสองก็อยู่ในท้องแล้วล่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับพี่น้องครับตาคมดีนะตาสวยครับมันลูกสาวครับหู้ครับเนี่ยครับเข้ามาครับเบิ่ง ท่ายใหญ่ดีครับ โอ้เป็นงามครับแม่นี่ลูกสาวกับตัวบักใหญ่ครับ
เออ
อ่าแต่หุ่นเพิ่นก็บ่สูงปานใดแต่ว่าเพิ่นนั่งทรงลูกสูงครับลูกสาวซูโม่ครับพี่น้อง
ลูกสาว
เห็นแล้วก็จังอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ติดต่ออ่าพ่อดำรงเขามาเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งหมุนจับาทนะครับหมุนเบิ่งท้ายเพิ่น ครับเบิ่งด้านท้ายเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งทางท้ายเพิ่นโอ้อ่างบักใหญ่ครับพี่น้องอ้าวหยุดจักบาทครับ ครับเบิ่งเงาหางกับบักใหญ่พุ่มหางสวยครับพี่น้องนมสีเต้าโอ้นม อ่างามครับพี่น้อง
หู
ครับ
กล้วยแม่น
ครับ
หู
ใกล้แล้วครับพี่น้อง
กินยาเก่ง
กินยาดีครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาไปเลี้ยงกันครับพี่น้องช่วงนี้หญ้ากำลังไล่เป็นฤดูฝนเนาะ
หน้าฝน
หญ้ากำลังโป่งครับพี่น้อง
เออ
เห็นแล้วก็มาเอาน้ำพอดำรงไปเลี้ยงกันครับพี่น้อง อ่าสนใจอยากได้แม่งามๆดึงออกมาพี่เลยครับ ครับดึงออกมา อ่า ให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆครับ โอ้ครับพี่น้องตาแต้มดีครับ
เออ
ลูกสาวเพิ่นก็สวยนะครับเปิด
เอาเลย
สองได้สามเนาะในท้องเพิ่นกับเบิ่มพันล้าน
สองเลยสามใกล้แล้วเลย
ครับใกล้ใกล้ออกแล้วครับเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดราคาสิบห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน
อ๋อหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าละ
ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องกับมาเบิ่งมาชมเอาครับลูกสาวก็งามลูกสาวก็โตบักใหญ่ครับพี่น้อง
เราสูงไง
ครับลูกสาวตัวใหญ่ครับทรงลูกดีครับแม่นี่
ครับ
เบิ่งลูกสาวเพิ่นโบ้หน้างามครับหน้าสวยครับ ครับเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยว สาวไทย อ่าลูกสาวเพิ่นให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อ่าเพื่ออยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ ลำตัวดีครับ อ่างก็ใหญ่ดีครับแม่นี่
อ่างกันง่ายดี
หูครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ
กินยาเป้ง
สวยงามครับ ครับลูกสาวเพิ่นงามดีครับพี่น้อง เบิ่ง อ่าลูกสาวเพิ่นนี่ก็ได้ปีเนาะ
ครับครับได้
ความสูงก็สิบ่ร้อยยี่สิบแล้วบ่
จะบ่ได้หรอบ่
ได้แล้วเด้เนาะครับเนาะเบิ่ง
ง่ายเนาะ หนังหนาตาใหญ่ครับเลย
ครับนางหนาไส้ใหญ่ดีครับพี่น้อง เบิ่ง ถ่ายเพิ่นครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นโอ้ หางใหญ่ครับพี่น้องเงาหางใหญ่ครับ
กินยาเจ้งหมดน้ำ
อ่าพุ่มหางสวยนมสีเต้าครับพี่น้อง เป็นลูกตัวแรกเนาะ
โอ้ตัวแล้ว
ตัวแรกครับพี่น้องมาทาย
กล้วยไม้อยู่
อ่าพี่น้องเฮาเบิ่งสนใจก็จังต่อรองพ่อดำรงเขามา
กล้วยเกิดใหม่
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งพ่อดำรงเนาะ
ครับผมพอลงพอน้องแสง
กับเบอร์เบิงมาชมเอาครับพี่น้องอยู่คอกอยู่คอกเพิ่นนะครับพี่น้อง
ขอบเยอะนะ เออ
อยู่คอก
เออควาย
ก็ถามหาโทรมาเนาะครับเนาะ
ครับ
โทรมามาชมมาเบิงครับ
โอ้
ครับ
ย
หูเป็นเตาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องโอ้ไก่ออกแล้วครับซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
คือสองเลยสามเนาะ
ครับครับเพิ่นจัดมา
ปึ้งปึ้งนี่
ให้พี่น้องเฮางามๆครับไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม